Oregon เนี่ยโยมเยอะมากจากแคนาดา มาจากเทมป้ามาจากฟลอริดานู่นนะหลวงพ่อถ้าเผื่อว่า ขึ้นมาอีกได้นะครับบาทว่างแล้วบาทว่างแล้วนิมนต์เลย ครับ หลวงพ่อจริงๆ ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระสงฆ์นะครับมาที่นี่ได้อาจารย์ไฟเลยประกาศปั๊บแล้วก็มาเลย หน้าเวทีนี่รู้สึกว่าโยมนี่เป็นสี่แถวแล้วมั้งนะ ชื่อเดิมนี่อาตมาจำได้ตอนสมัยก่อนโน้นท่านชื่อทองอยู่ ชื่อท่านเก่าเลย แล้วตอนนี้สมณศักดิ์เป็นพระธรรมโมลี เจ้าวาดวัดสารลอยจังหวัดสุรินทร์เยขแม้กับบาเด้อปัว งั้นสุขุสุคน หลวงพ่อท่านพรมน้ำมนต์ให้โยมนะโยมนะพรมน้ำมนต์แล้วก็ ท่านใดอาตมาคิดไงถ้าทำโบสถ์ตรงนั้นศาลาตรงนี้แหม่ บริหารไม่ถึง อ๋ออาจารย์ ที่เป็นพระสงฆ์นะครับนิมนต์มารับบาตรที่นี่ครับบอกว่าก็ ปัจจัยโยม
หยิบไปเลยหนึ่งพานอันนี้โยมแม่คนสวยเอาพานสีน้ำเงิน